<laughs> กองขนเต็มเลยนี่อันนี้ด้วย พอใช้ได้ ชิบ อันนี้สวย นี่อันนี้ก็สวย พศวีมาคริสคุณพลชุติวัฒน์ชุตินุกชัยนนท์ สวย เลิศ พศวีมาคริสขุนพลชุติวัฒน์พิมจินวุกชายานนท์นาทากิจภูชาชัย ขนรีบมากเลย มันอันนี้ขนอะมันมาจากไก่งวง
ไก่งวงที่คอยาวๆเลย
มันอยู่ที่พัน มันก็จะร้องแบบนี้ ฟาร์มที่เลี้ยงไก่งวงเป็นฟาร์มของป้าปู ป้าปูกับคุณแม่เป็นเพื่อนกันค่ะ แล้วก็ตอนแรกๆอะค่ะ คุณแม่มาส่งขนมที่นี่ป้าปูก็ชอบกินเค้กคุณแม่ คุณแม่ก็เลยได้เข้ามาทำเค้กกับป้าปู ได้เอาไข่ไก่งวงค่ะมาใช้ทำเป็นขนม ทำที่บ้านแล้วก็ขับรถมาส่งค่ะ แต่อร่อยสุดก็เป็นเค้กมะพร้าวลาวา เป็นไส้ลาวามะพร้าว คุณแม่มีออเดอร์เค้กเยอะ หนูก็อยู่บ้านดูแลคุณยายค่ะ ตามปกติ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
คอยดูตลอดค่ะว่าเขากินยาไหม เพราะว่าตอนนั้นคุณยายเป็นมะเร็งปากมดลูก หมอก็ให้ผ่าถุงหน้าท้อง ก็จะต้องทำความสะอาดทุกวันค่ะ แล้วก็เปลี่ยนเทปผ้าค่ะทุกวัน เดี๋ยวเอาอันนี้เช็ด ชิบ แรกๆหนูมาเล่นค่ะ <laughs> มันร้องตามกันแล้วหนูก็เลยร้องแล้ว แล้วก็ร้องตามหนูค่ะ ชอบตรงที่มัน มันพาหนูเล่นได้ค่ะ เวลาหนูแบบไม่มีเพื่อนเล่นค่ะ ให้อาหารไก่ แล้วก็ดูแลไก่อย่างเงี้ยค่ะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะไปเล่นนะคะ ไก่งวงตัวใหญ่กว่าไก่บ้าน นิ้วเท้าจะใหญ่มากเหมือนนิ้วคน แล้วก็ที่มันแตกต่างมากที่สุดก็คือมันมีงวง ตัวเมียก็จะมีเขาเหมือนยูนิคอร์นแต่ว่าตัวผู้ก็จะมีงวงเหมือนช้าง ไข่ของเขาก็คือจะมีเชื้อตัวลูกค่ะตัวอ่อน แต่ว่าไม่สามารถกินได้ ถึงเวลาต้องเข้าตู้ฟัก แล้วพอเราเอาเข้าตู้อบในตู้มันก็จะมีอุณหภูมิที่ดีกว่าที่เหมาะสม แล้วพอมันก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ แม่ไก่นะคะ แม่ไก่บางทีก็ออกไปกินข้าวบ้าง บางตัวก็ลืมลูกบ้าง หรือบางตัวก็เอาลูกมามั่วเลย มันก็เลยต้องเอาเข้าตู้ฟักไว้ค่ะ ลูกไก่นะคะก็จะฟักออกมาเป็นตัวร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกไก่เริ่มโต มันก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนไข่มันก็จะเริ่มแตก แล้วมันก็ดังแปะแปะแปะ ลูกไก่เขาก็จะเริ่มดิ้น ตึ๊ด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  เนื้อเยื่อตรงที่อยู่รอบไข่ใช่ไหมคะ มันก็จะเริ่ม เยื่อไข่ใช่ไหมคะ มันก็จะออกมาอยู่ข้างนอก ลูกไก่มันก็จะเริ่มโผล่หัวไหม เอะเอะเอะ อะไรค่ะ แล้วมันก็จะฟักออกมาด้วยแรงที่แบบมหาศาลเลยค่ะ แบบมันก็จะออกมาแบบโป้ง ออกมาเป็นลูกเจี๊ยบไก่งวง น่ารักจับง่าย
รู้ป่ะว่าไก่งวงเนี่ยเป็นนกนะ จริงๆแล้วอ่ะมันถูกจัดอยู่ในวงตระกูลเดียวกันกับไก่ฟ้าและนกกระทา แต่ถ้ามองลึกๆลงไปในระดับอนูของเส้นขนแล้วล่ะก็บอกได้เลยว่า ขนไก่งวงอย่างเจ๋งอ่ะ ตั้งแต่ทิศทางการเรียงตัวของขนก็ไม่เหมือนกันแล้ว เพราะทั้งขนาดและดีไซน์ของขนที่งอกทั่วร่างกายไม่เป็นสองรองจากนกตัวไหนเลยทีเดียว เริ่มจากขนปีกเลยละกัน ที่ทั้งใหญ่และยาวแทบจะลากติดพื้น ซึ่งขนปีกที่ใหญ่ขนาดนี้เป็นของตัวผู้ พอถึงฤดูผสมพันธุ์ ตัวผู้จะใช้ขอบปีกตีกับพื้นเพื่อเรียกร้องความสนใจ ถัดไปอีกหน่อยจะเห็นขนตรงหางที่กำลังลำแพนสวยๆ เป็นวิธีที่ไก่งวงตัวผู้เอาไว้ใช้โปรยเสน่ห์พองอวดขนอันหล่อเหลาแบบเสิร์ฟ ส่วนขนสั้นๆที่ฟูๆนุ่มๆ มักจะขึ้นอยู่ตามลำตัวไปจนถึงท้อง โดยเฉพาะตัวผู้จะมีกระจุกขนที่หน้าอก เป็นเส้นยาวคล้ายกับผูกเนคไทเอาไว้ ยิ่งพอดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน จนอยากเดินไปดูหน้าดีไซเนอร์ที่ออกแบบชุดขนให้ไก่งวงกันจริงๆเลย
ขนที่ห้ามถอนนะคะ มันจะเป็นขนอ่อน อ่อนมากๆ แล้วก็บางเฉียบเลย เลยทำให้เวลาถอนออกมาเลือดออก ขนไก่งวงแพงมาก แล้วก็ราคาสูง หนึ่งโลค่ะ ก็ประมาณหลายพันแล้วค่ะ ประมาณ หนึ่งพัน บาทถึง สองพัน บาทเลยค่ะ แล้วก็เขาจะเอาขนอะมาซัก แล้วก็เอามาเคลือบสีผสมอาหารได้
กด กดอย่าให้โดนกาว
ทำ โมบาย ทำพวงกุญแจ แล้วก็ทำต่างหู เรียนที่สุดก็คือโมบาย กับพวงกุญแจ ชอบทำงานประดิษฐ์แนวศิลปะ มันเป็นงานที่หนูถนัด แล้วพอมีคนซื้อหนูก็ได้มีเงินเก็บ มันมีสิ่งหนึ่งที่ยังไม่เคยทำแล้วก็อยากทำมานานแล้วค่ะ ก็คือโคมไฟค่ะ เพราะว่าทำไว้ตั้งในห้องนอนให้คุณยายค่ะ ห้องคุณยายมืดมาก กลางคืนเขาจะเข้าห้องน้ำกลางคืนหลายครั้ง แล้วบางทีเขาจะต้องเปิดไฟฉายค่ะ บางทีมองไม่เห็นเรารีบใช่ไหม คุณยายก็เดินสะดุดพอดีมันก็ล้มเลยค่ะ วันนี้มีผลงานมานำเสนอค่ะ ข้างนอกจะเป็นไม้ไอติมหมดเลย เอามาติดกาวแล้วก็เอาขนไก่งวงมาติดค่ะ หนูจะติดสวิตช์ไว้ข้างๆค่ะ ตอนที่ไป present นะคะบรรยากาศมันตึง กลัว กลัวว่ามันจะผิด กลัวว่าอันนี้มันจะไม่ดี
หนูหนูคิดว่ามันจะแข็งแรงไหม
แข็งแรงค่ะ
คานหนูอันใหญ่ดีกว่า
โอเค
อ่า อันเนี้ยอันบนเนี่ยอันเดิม แล้วก็อันคานเนี่ยอันใหญ่ เราไปไปออกแบบใหม่ให้มันแข็งแรงกว่านี้นิดนึง ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
ไม่ผ่านสเก็ตแรกเสามันเล็กเกิน ไม่เฟลค่ะ แก้ไขได้ หนูก็เลยไปวาดเปลี่ยนใหม่เลยให้มันดีกว่าเดิม เปลี่ยนหลอดไฟเข้าออกได้ แล้วก็ไอตัวฐานจะเอาไม้จิ้มอันเล็กเข้าไปขั้นนิดนึง ให้มันทนทาน แต่ถ้าไม่ผ่านสักทีก็แก้อยู่นั่นแหละค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะไปแก้มาแล้วค่ะ หนูจะเปลี่ยนตรงที่เป็นเสาค่ะ เปลี่ยนให้เป็นอันนี้ทนทานมากขึ้น แล้วตรงนี้ค่ะหนูจะเปลี่ยนให้มันเป็น ให้มันสามารถเอาหลอดไฟค่ะ เข้าออกได้ สามารถเปลี่ยนได้ค่ะ ตื่นเต้น มันตื่นเต้นนะคะ
อ่าพี่ว่าผ่านนะ เราลองกลับไปทำโอเค
พี่บอกว่าอันนี้ดีแล้ว อันนี้โครงสร้างมันดีขึ้นผ่าน แล้วก็กลับไปทำได้เลยโล่งอยากไปรีบทำให้คุณยายเลยค่ะ เราได้ทำครั้งแรกทำคนเดียว แล้วก็ใช้เป็นลูกปัด แล้วก็ไม้ไอติม กาวร้อน ขนไก่งวงฟูๆที่เราเก็บมาเอง โดนกาวร้อน ลวก ติดขนไม่ได้ แล้วมันก็จะติดขนติดนู่นติดนี่เต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วก็ต้องมาค่อยแงะออก ร้อนก็ร้อน เป็นอันแรกค่ะที่ทำเสร็จได้ด้วยตัวเอง ให้คุณยายแต่ว่า จะแอบย่องเข้าบ้านค่ะแอบย่องตุ้งตุ้งตุ้ง แล้วก็เอาโคมไฟมาตั้งค่ะ น้องมีจะอะไรจะเล่าให้ฟังก็ บอกคุณยายว่า คุณยายคุณยายน้องมีอะไรจะบอกคุณยายก็เลยเข้าบ้านมาค่ะแล้วหนูก็เปิดโคมไฟตึ้ง คุณยายบอกโอ้ดีจังเลยคุณยายยิ้มแฉ่งเลยค่ะห้องมันก็จะสว่างมากๆแล้วก็ดีใจคุณยาย ไม่เกิดอันตรายด้วยเวลากลางคืนเวลาหนูไม่อยู่บ้านพอคุณยายคิดถึงคุณยายก็แค่เปิดโคมไฟ มันก็จะสว่างขึ้นมาทันทีเหมือนกับหนูมาอยู่ด้วยคุณยายจะหายคิดถึงเลยค่ะ สนุกงานฝีมือของเราถึงแล้วแล้วก็ได้เก่งขึ้นด้วยถ้าเราจะไปทำขายให้ป้าปูอีก เราก็จะได้แบบมั่นใจเลยค่ะเซียนเหมือนกับโคมไฟที่ทำให้คุณยายค่ะ